ก่อนชมคลิป รบกวนกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาเรื่องการซื้อนักเตะเพิ่ม ที่พวกเขาไม่สามารถแก้ไขได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ มีหลายตำแหน่งที่แมนยูไนเต็ดยังคงต้องเสริมความแข็งแกร่ง ในขณะที่ตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ใกล้เข้ามาแล้ว กาเซมิโร่นักเตะวัย 31 ปีมีบทบาทอย่างมาก นับตั้งแต่เซ็นสัญญาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และผลงานของเขาในตำแหน่งกองกลางมักจะเป็นตัวกำหนดแนวทางการเล่นของทีมโดยรวม ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้เอริก เทนฮากคือเมื่อกาเซมิโร่เจ็บหรือโดนแบนพวกเขาไม่เคยโชว์ฟอร์มได้ดีเลย นั่นคือกรณีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อกาเซมิโร่ทำผลงานได้แย่ที่สุด 2 ครั้งในสีเสื้อยูไนเต็ดในเกมพบไบรตันและเวสต์แฮมทั้ง2เกมพวกเขาแพ้การต่อสู้ในแดนกลาง และทั้ง2เกมพวกเขาแพ้ถึงอาย่างนั้นมันก็ไม่ได้ลดทอนฤดูกาลอันมหัศจรรย์ที่เขามีหรือความจริงที่ว่าเขาน่าจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของยูไนเต็ดตลอดทั้งฤดูกาลนี้ ยูไนเต็ดไม่เคยแพ้เมื่อมีบรูโน่ แฟร์นันด์ คริสเตียน อีริกเซน และกาเซมิโร่ออกสตาร์ทด้วยกันมาก่อน แต่ทุกอย่างจบลงในเกมล่าสุดที่พบกับเวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียม ความหวังในการคว้าชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจขึ้นอยู่กับการเอาชนะในแดนกลางอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมกับวูฟแฮมตัน ทีมที่มีกองกลางมากประสบการณ์อย่างรูเบน เนเวส และมาริโอ เลมิน่าเป็นแกนหลัก ยูไนเต็ดชนะเพียง 5 จาก 10 นัดในพรีเมียร์ลีกที่ไม่มีกาเซมิโร่ในฤดูกาลนี้รวมถึง 2 นัดก่อนที่เขาจะเซ็นสัญญาและพยายามดิ้นรนหาทางเลือกที่มีประสิทธิภาพในตำแหน่งกองกลางตัวรับ กาเซมิโร่จะลงสนามมากถึง 53 นัดเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลและแม้ว่าเขาจะพลาดการแข่งขันไป 2-3 นัดแต่เขาก็ไม่เคยลงเล่นเกิน 48 นัดในฤดูกาลเดียวภาระงานของเขามีมากขึ้นไปอีกเมื่อพิจารณาจาก 4 นัดที่เขาลงเล่นให้บราซิลในฟุตบอลโลก 2022 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องหาทางเลือกอื่น ที่เป็นไปได้สำหรับผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดของพวกเขาแต่ปัญหาคือพวกเขามักจะไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ในตลาดซื้อขายที่จะมาถึง ยังมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับกระบวนการเทคโอเวอร์สโมสร ซึ่งทำให้การวางแผนสำหรับการซื้อนักเตะเป็นไปได้ยาก เมื่องบประมาณยังไม่ได้ข้อสรุป ลำดับความสำคัญของเอริก เทนฮากคือการเพิ่มกองหน้าชั้นยอดและกองกลางเชิงสร้างสรรค์ ในขณะที่มีความสนใจในแบ็คขวาเซนเตอร์แบ็คและผู้รักษาประตูเพื่อเติมเต็มทีม สิ่งนี้ทำให้การเซ็นสัญญามิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ ไม่น่าเป็นไปได้ในซัมเมอร์นี้แม้ว่ามันจะเป็นปัญหาที่ควรจะแก้ไขหากเป็นไปได้ ดูเหมือนว่ายูไนเต็ดจะต้องหวังว่าพวกเขาจะทำได้ดี โดยมีกาเซมิโร่เป็นกองกลางตัวรับเพียงคนเดียว ในขณะที่อาจมีการปรับแต่งแท็กติกเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระ เทนฮากได้ทดลองใช้บรูโน่ แฟร์นันด์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวลึกแล้ว และยังมีข้อเสนอแนะว่าลิซานโดนมาติเนสสามารถเล่นในตำแหน่งนั้นได้หากจำเป็นผู้จัดการทีมยูไนเต็ดไม่ได้เต็มใจที่จะเปลี่ยนตำแหน่งของกองหลังอาร์เจนไตน์มาเป็นกองกลางแม้ว่าอาจมีทางเลือกมากกว่านี้ เมื่อพิจารณาถึงความสำเร็จของลุคชอในบทบาทกองหลังตัวกลางก็ตาม